ทำเหรียญโปรยทานแบบกล่องนมนะคะ ใช้ล็อตเตอรี่1ใบนะคะ ตัดตัวหนังสือสีแดงออกค่ะ พับส่วนปลายข้างบนนะคะ เอาไว้สำหรับติดกาวค่ะ เมื่อติดกาวเสร็จแล้ว พับครึ่งตามแนวกว้างเข้ามานะคะ2ครั้งนะคะ ส่วนฐานของกล่องเราจะพับตรงบาร์โค้ดเข้ามานะคะ เราก็จะพับเป็นรอยเพื่อตัดนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะพับเป็นรอยนะคะ ตรงระหว่างวันที่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกางออกนะคะ ตัดส่วนฐานตามที่เราได้พับไว้นะคะ ให้ครบทั้ง4มุมค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระดาษขึ้นนะคะ เราจะพับทั้ง4มุมเข้าหากันนะคะ ทำเป็นฐานค่ะ เสร็จแล้วทากาวค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่เหรียญนะคะ พับข้างบนเข้าหากันนะคะ ให้เป็นเหมือนรูปกล่องนมนะคะ ทากาวรอให้แห้งแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ